ก็กราบสบายดีและสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสมองสุบอน บ่พังไทยพังลาวหรือว่าต่างประเทศ กูทุกคนเด้อพี่น้องไม่ได้กันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่ต้าพี่น้องเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องจ้า เมื่อก่อนมาเก็บบักถั่วยังพอมีพี่น้องแต่มาเมื่อนี้นะป๊าดตัวพี่น้องเอ้ย พระเจ้าเล่มเอาขากะลีไอรอพี่น้อง จนแปนจนเกลี้ยง โพดโพพี่น้องเอ้ย โพดโพว่าเขาจะเอาขักอะไร เขาจะเอามาปะยังให้ไว้ให้กระบหูพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย มาถิ่มมาซ่องยาเป่าไว้ให้พี่น้อง ถิ่มกระตุกน้ำพี่น้องเอ้ยนะ ให้เบิ่งน้ำกันพี่น้อง สิมาให้สิให้มันยั่งได้ได้พี่น้องหมักถั่วนะมันบ่ยั่งแล้วคันแบบนี้นะ โพดโพ ความผลอย่างไปนะโจนหมุนเบิดพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องบ่บ่เสือ มาถิ่มมาซ่องยาพี่น้องเอ้ยให้นะ น่ะกระตุกน้ำเพิ่นอีก โพดโพพี่น้องเอ้ย โอ้ มาถิ่มกระตุกน้ำมันยังกระบุหูอันนี้มีน้ำพี่น้อง อันนี้ก็ซ่องยา ห้อยเพิ่นนางเอาหมกถั่วแม่ต้านะจนหมุนเบิดพี่น้อง เอามาคืนนี่พี่น้องเอ้ย ห้อยเอาเนี่ยเอามาคืนนี่ เพราะว่าห้อยเก็บยังใหม่ๆอยู่เลย โพดโพมาบ่ได้พ่อหมาก เอาขักเอาแหน่อะไรพี่น้องเอ้ย โอ้บ่มีหมกถั่วใหญ่เลยมีแต่หมกถั่วน้อยๆ โอ้ยเป็นเห็ดเสนขักพี่น้อง มือก่อนเอาสวนนั่นมือนั่นมือนี่เอาสวนนี่ โพดโพ พี่น้องเอ้ย บัดนี้แม่ต้าก็สิลงมาเก็บเอากลางเว้นเลยพี่น้อง หมากบ่ใหญ่เนี่ยก็สิเอาเพราะว่ามันบ่ยั่งพี่น้องเอ้ย มันหมากใหญ่มันก็บ่ยั่ง เอาเกียงเอาขักผมเบิ่งแนว เดี๋ยวแต่หมากน้อย นะเดี๋ยวแต่หมากน้อย หมากใหญ่เพิ่นเอาเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย โพดขักโพดแน่ เอาเกียงขักอะไรรอพี่น้องเอ้ยบ่ได้พอหน่วย สวนนี่นะบ่ได้พอหน่วย เพิ่นหมุนเอาขักอะไรรอ โอ้ย สัมปูหมักถั่วว่าให้กระเจ้ากินพี่น้องเอ้ย บ่ได้อีหลีหรอบ่ได้พอหน่วย นี่จะหมักน้อยๆเลย โพดโพลาย คนกินมันไม่ปลูกพี่น้อง แต่คนปลูกไม่ได้กิน พาพี่น้องไปนำกัน สั่งเขาพี่น้องให้เขากินจ้ะ ให้เขาบลักเอาเฮากับเขากับบ่มีกิน มาถิ่มซองยาเป่าไว้ให้อีกพี่น้องกับกระตุกน้ำ โพดโพคือมันสิ ผู้มาเอาเนี่ย คือสิมานั่งสูบยาอยู่นี่เบิดซองหนึ่งผู้ประจักพี่น้องเลย ถิ่มซองมันไว้ <coughs> เฮาก็สิไปสวนใหม่พี่น้องเอ้ย ไปสวนเหนือพุ่นแหละ คันสวนน่ะบ่มีแล้วก็เละพี่น้อง โพดโพมโหฬาร ป่ะพี่น้องป่ะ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 ไปนำกันเลยจ้า เก็บหมักถั่วปีนำกันพี่น้อง ยามเช้าๆหมุนป่าหมุนดงมา แต่ก็มาเจอกันเขาเก็บเอาก่อนพี่น้องเอ้ย เรามานำกันนะพี่น้องเด้ออันนี้พี่น้องมาส่วนที่สอง มาเชส่วนที่สองมือนี่ยังพี่น้องเอ้ย มันไปเอาสวนนั่น มันเปลี่ยนสวนเอาพี่น้อง เมื่อก่อนมาเอาสวนนี้มา เมื่อก่อนแม่ต้ามาเก็บกับบ่าวตานะจนบ่พอตำสวน เขามาเอาเบิด บัดเมื่อนี้ ไปเอาสวนนั่น เกี้ยงขักปันยังพี่น้องเอ้ย สวนน่ะก็ได้ อืมในมักถั่วปีเฮาพี่น้อง สงสัยเขาอาจจะดูในคลิปแม่ต้านั่นแหละพี่น้องเอ้ยเขาก็เห็น โอ้ดกเป็นดกเลยพี่น้อง กำลังเป็น หลายแต่ว่า จากสิอยู่ได้สำใดพี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่า คนกินบ่ปลูกคนปลูกแล้วไม่ได้กิน คันเฮาบ่เอาน้อยแหน่ก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย บ่ยัง น้อยแหน่เฮาก็ต้องเอา เอาไปก่อน เดี๋ยวสิบ่ทันเขาพี่น้อง เมื่อวานเมื่อเมื่อก่อนก็เก็บเมื่อ เก็บมาปันเอื้อยปันอ้าย เพราะว่าเพิ่นบ่มีเนาะเฮาก็ได้ปันกันกินอะไรพี่เนาะ มักถั่วข้างเฮาอยู่ขั้นน้องก็ร้าย ดกอยู่ พอได้กิน ยังบ่ใหญ่พี่น้องใหญ่บ่หลายพวก ดอกมัน เบิ่ง เขาก็เผาอยู่แต่ว่า มันสิยังสำไดเนาะเผื่อมันใหญ่นะพี่น้อง แต่นี่ก็ดกเติบพี่น้องเอ้ย ซาแมนว่ามันเป็นมันใหญ่ เลาะไปนำกันอีกพี่น้องเลาะเบิ่งเก็บมักถั่วก็เด้อพี่น้องเอ้ย ในมองที่สาม โอ้เขาสิเก็บหรือบ่เนาะ เบิ่งนำกันไอ้พี่น้อง เนื่องจากว่า อันนี้มันไก่มันไก่เทียงเอื่อย เออบ่ได้เก็บพี่น้องมันไก่เทียงเอื่อยเพิ่น ก็เลย บ่กล้าสิเข้ามาได้เนี่ยมันไหนพี่น้องมักถั่วเฮา อันนี้มักเถามัน มักเถาเก็บไว้เฮ็ดแนว มาเด้อมาเด้อพี่น้องพาอยากได้ถั่วปีเด้อมาเอาเด้อมาเอาเด้อ เพื่อนแม่ต้าพี่น้อง กำลังเก็บกำลังเก็บเด้อ อันนี้แคมพายแม่ต้าเลยเด้อ มาเผามันเขาก็เอาไว้เฮ็ดแนว โอ้ยพี่น้องขางมัน เก็บบักถั่วปีนำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มาเก็บปักถั่วปีนะจ้า ใครไปหาปลูกไว้หลายหมองพี่น้อง ก็เอาหมองหนึ่งก็ย่างหมองหนึ่งพี่น้องเอ้ย ถ้าเอาหาปลูกบัวลายเนี่ยนะบริกิน ผู้เจ้าของเนี่ย เจ้าของเขา เอาเกี้ยง อันนี้หาปลูกหลายหมอง หมองหนึ่งเขากินกับหมองหนึ่งก็ต้องเฮากินพี่น้อง เก็บหมกถั่วปีนำกันจ้า น้ำเสาพี่น้องเอ้ยบุกป่าบุกถั่ว บนป่า หญ้านำกันพี่น้อง น้ำพันเบงเลย บนป่ามันพี่น้อง มันไม่ตาก็โหกโหกพอ แต่ว่าแล้วเขาเขาก็สิได้ก้นพี่น้องเอ้ย หมุนป่าหมุนดงนำกันนะพี่น้องเด้อ ป้าถกลีเหรอ ไปพี่น้องไปนำกันไปนำกันแม่พี่น้องเขาในหน้าของแม่ตาเองนี่ โอ้ยสุกเต็มถุงเลยพี่น้องพูนจะนอดเฮือน ข้างนี่ข้างเฮือนหลังใหม่นี่ยังเบิด ยังขึ้นจะนอดเฮือน เอ๊ะทางนี้กะพอเกี่ยวเบิดแล้วพี่น้องเอ๊ะ ทางนี้ก็หอดเทียงบ่ลุง พอดีเกี่ยวม่วนพี่น้องเอ้ย เฮากะสีลุยลุยลุยตัดเลยทั้งตัดทั้งเกี่ยวพี่น้องมันนี้ก็ได้ สู้ๆไปนำกันพี่น้องเอ้ย เฮากะพังเบิ่งคือสิบริจ้างดอกพี่น้อง เฮากะ คือคือพี่น้องเห็นนั่นแหละ กระเป๋าช่วงนี้ กระเป๋าอยากแปรพี่น้องเอ้ยเฮาก็ต้องสู้ๆเกี่ยวเอานั่นแหละพี่น้อง เฮา จ้างกระแพงพี่น้องเอ้ย ก็จะจ้างกันนะบ้านในวันละสองร้อย เอาป้าโถ สองร้อยสิบคนกับสองพัน โอ้ย บ้านนี้ทอแต่สองพันกับบ่แล้วเฮา จ้างมาสิบคนเฮาก็ต้องได้ย่อเขาเพิ่นอีกพี่น้อง อาหารการกินเฮาอีก โอ้ เฮาก็ดีเฮาก็ต้องสู่เกี่ยวเอาพี่น้อง เกี่ยวไปทุกมื้อเนาะเสาแรงเสาแรงก็อาจสิบ่เฮิงพี่น้องเอ้ย ก็คงสิแล้วไปนำ เฮาก็สิกลับแล้วพี่น้อง มาเอารถแล้วขี่รถลงมาเพราะว่าเนื่องจากว่ามันใกล้เติบพี่น้อง ขอบคุณกันนะจ้าสำหรับคลิปนี้แม่ต้าขอลาไว้ซ้ำนี่พี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาหับดูหับส้มหลายๆในเด้อจ้าคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องสบายดี